สวัสดีครับภารกิจสวดมนต์ความเพียรแชมป์ป่าตอง พระปิดตายอดเศรษฐี ครั้งที่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเดือนสิบเอ็ดสองห้าหกแปด อี พี ที่หนึ่งครับ ข้าพเจ้าขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควักปฏิเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีนี้ ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่สวดการสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเพสุอัตราคันจันตุเทวตา สะธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมกาตัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิกรตเพจันตาริเกวิมาเน ทีเประเทจคาเม ตะลุวนาคาหาเนเคหาวัตุไมเกเต ภูมาจายันตุเทวาจะละสารวิสเมยะกากันตปนากาติทันตาสันติเกยังมุนิวราชนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมปะตันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปะตันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปะตันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นันติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานันติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะ โสติเมโหตุสัพพทานันติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายาสัมปปานินังบูเรตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุทธัตตวามหาการุณิโกนาโถอิตาอิตายะสัพพปานินังบูเรตวาบารมี สัพพาปัตโตสัมโพธิมุนตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุทธัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินังบูเรตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุนตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุทธัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเวนะสิทธิปัจจไมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันสเตเหวะภควะตังทัสนายะภิกขุสัง กังจะอะตะโคจตุนังสุตาวะสกายิกานังเทวานังเอตะทะโหสิอะยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิละวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเวนะ สิทธิปัจจไมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยยุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆังจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะ สังกะ เมยามะอุปสังกะหิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปาเสยามา ติอัตถโขทาเทวตาเสยาถาปินามะปะระวาปุริโสสัมมา ชิตังวาปาหังปะเสยเลยยะปา ปะสาริตังวาปาหังสัมมิเชยยะ เอวะเมวะสุทาวาสุสุนา เทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิมหาสมโยปะวะในสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตะมะหะอิมังธัมมะสะมะยังทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะ สังฆังติอะตะโข อะปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอะภาสิ ตะตะระภิก ขะโวสะมาทะหังสุจิตังอะตะโนอุชุกะมะกังสุสาระถีวะเมตตานิ ขะเหตวาอินทริยานิรันนิละขันติปัตติตาติ อะตะโข อะปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอะภาสิเชตวาขีรังเชตวาปาริกังอินทาคีรังโอหะ จะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมรา จะขุมะตาสุ ทันตาสุสุนาคติอะตะโข อะปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอะภาสิเย เกจิพุทธังสรณังคะตาเสนะเตคะมิสันติอะปะยะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปุเรสัน ตีติอะตะโข อะปะรา อะตะโขภะคะวาภิกขุอามันเต สิเยยุเยนะภิกขเวทะสะสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆังจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุอะตีตะมันตานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยาตาปิไมยะหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวปิภะววิสันติ อะนาคะตะมันตานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสันติเสยยาถาปิไมยะหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิสา กิตะยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาทะสาธุกังมะนะสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวังปันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปะจะโสสูงภะคะวาเอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิยะถะภุมมาตะทัสสิตา เยสิตาคิริขะ พะลังปะหิตะตาสมาหิตาปุโถสีหาวะสะรินาโลมะหัง สาภิสัมพุ โนโอทาตะมะนะสาสุทาวิปะสัน นะ มะนาวิลาภิโยปะจะสโตตันตะวา วะเนกาปิละวะตะเว ตะโอตะโตอามันตะยิสตาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตะปะมะกะลุงสุตตะวาพุทธสะสาสนัง เตสะปะตุละหุยานัง อะมะนุสานะทะสนังอะเปเกสะตะมันทะหุ สหสังอะตะสะ ตะริงสะตังเอเกปะ สหสานัง อะมะนุสานะมะทะสุ อะเปเกนันตะมันทะหุ ทิสาสะภาปุปาอะหุตะจะสะพังอภิยายะวะวะขิตวานะจะคุมา ตะโออามัน ตะยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกโวเยโวหังกิตตะยิสามิทิราหิอนุบุปโส สตะสหสาวยขาภุมากาปิละวะทวาอินทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสะ สหสาเหมะวตายะขานาในตะวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหสายะขานาในตะวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสปะสะสหสายะขานาในตะวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานาในตะวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุพิโรราชคหิโกเวปุระสนิเวสนังพิโยนังสตะสหสังยะขานังปะ ยิลู ปะสติกุพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังกุพิมันจะทิสังราชา ทะตะระโถ ปะสาสติ ทะ คันธปานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหาปรา อินทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอวิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขิไนจติสังราชาวิรูภโหตปสาสติกุมนทานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปรา อินทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิไมจติสังราชา วิรูปโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติ ยะขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะติสังตะ ทะตะระโถทักขิเนนะวิรูปหะโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทะทะสะมานาอะทังสุ วะเน กาปิ ระวะทะเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสถามายากูเตน ทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโน กามเสโถจะกินนุมนทุนิมนทุจะปนาโทโอปะมัน โยจะเทวสุโธจะมาตะ ลิจินตะเสโนจะคันตโพนะโพราชาชโนสโพ อากูปัจจะสิโขเจวะติมพะรูสุริยวะ สสาเอเต จะเยจะราชาโนกันทปาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอะทาคูนาภสานากาเวสาราสหตะสกากะปะกัมปะละสะตะลาอาคูปายากาสหยาติภิ ยามุนาทะตะระถาจะอาคูนากายสัสสิโสเอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคะลาเชสหสาหรันติติปาติจาภกิวิสุทะจักขุเวหายสาเทวนะมะมะปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อะ ปะยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิปโตสหหาอิ สะนะหาหิวาจาหิอุปะวะยะ อุปะ วะหะยันตานาคาสุปันนาสะระนะมะกังสุพุตังชิตาวิ ชิตาวะชิ ระหะเตนะ สะมุทังอสุราสิตัง ภาตะโรวาสะวันเตเส อินทิมันโตยะสะสิโนกาลกัญจามหาปิสมาอสุราธานเวคะลาเวปจิติสุจิติจะปหาลาโทมนุจีสห สตะจะ ปะ ริปุธานังสะเพเวโรจะ นามะกาสันไนหิตวาปะลิงเสนังลาหุพันธมุปา คะมุงสะมะโยธานิปันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวะ วายโยตะปาคะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสะสิโนตะเสเทตะสตากายาสัพเพนาในตะวันนิโนอินติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสะสิโนโมทะมานาอภิกามุงปิกุนังสามิติงวานังเวตูจะเทวาสหารีจะอะสมาจะทุเวยะมาจันทะสูปนิสาเทวาจันตมาคูปุระกิตาสุริยสูปนิ สาเทวาสุริยมาคูปุระกิตานักขัตตานิปุระกิตวาอาคูมันตะวะลาหกาวาสุนังวาสาโวเสโตสะโคปากะปุริทะโส ตะเสเตตะสาธากายาสัพเพนาไนตะวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสะสิโนโมตะมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอะทาโคสหปูเทวา ชะละมะคิสิ ขาริวะหะริทะคาจะโลชาจะอุมาภุ ปะ นิพาสิโนวรุณาสหธัมมาจะ อยุธาจะอเน ชกา สุเลยะ ลุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนตะเสเตตะสะทากายาสัพเพนาไนตะวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสะสิโนโมตะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สมา สมานา มหาสมานา มานุสสา มานุสุตตมา ขิทาปะทูสิกา อาคูอาคูมะโนปะทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาระกามหาปาลกา อาคูเทวายะสสิโน ตะเสเตตะสาตากายาสัพเพนาในตะวันนิโน อินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะกัญญหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหาละกชา มิสกาจะยะสสิโน ทะนะยัน ทะนะยังอาคาปะชุโน โยทิสาอภิวสติทะเสเตทะสตากายาสัพเพนาในตะวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมตะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามะ กะ ทะกาจะยะสสิโนสภิตกาลามะเสตาโชตินามาจะอาสวานิมา นะระติโนอาคูอัตาคูปะละนิมิตาทะเสเตทะสตากายาสัพเพนาในตะวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมตะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สเตเตเทวนิกายาสัพเพนาในตะวันนิโนอินนามัน วะเยนะอะคันชุเยจะเยส ทิ สาสหะ ปะวุทชาติมังขีรัง โอคะตินะมะ นาสวังทะเข โมคะตะรังนาคังจันทวะอะสิตาติตัง สุภระ หะมาปะละมันโตจะปุตาอิทิมะโตสหสัน นังกุมาโรติ โสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหสะภะระหะมะโลกานังมหาปะระหะมาภิ ติทะติอุปปันโตชุติมันโตปิสมากาโลยะสะสิโสทะเสเททะเสทะอิสราอากูปะเจกะ วะสะวันติโนเอ เตสัญจะมันมะโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเต จะสะเพอภิกันเต สินเทเทเวภะ สินเท เทเว สะพะระหะมะกา มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหะสะมันทิยัง เอถะ คัณหะถะ ปันทะถะ ราเขนะ ปันทะมันตุโว สะมันตา ปะริวา เรถะ มาโว มุจิตะโกจินัง อิติ ตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินาตะละ มาหะจะ สะลังกะตะวานะ เภระวัง ยะถาปาวุสะโกเมโฆ ธะนะยันโต สะวิชุโธ ตะทาโสปะจุทาวะติ สังคุโธ อะสะยัม วะเส ตะจะสะพัง อภิญายะ วะวะกิตตวา นะจักขุมา ตะโอ อามันตะยิสถา สาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตะปะมะกะรุงสุ ตะวาพุทธัสสะสาสนัง เวตราเคหะปะกามุงเนสังโลมันปิอินจะยุงสะ เพวิชิตะ สังคามาปะยาตีตายะสสิโนโมทันติสหภูเทหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ